ตัว
ไก่นะครับนี่ไก่ไก่ กับส่วนผสม เขาเอื่นว่าอึบ โดยเชฟคมไผ่ครับ
อึบแล้วบ่นี่
ยังอยู่ อยู่ในขั้นตอนแรกเนาะ
เดี๋ยว ให้มาคือเอิ้นว่าอึบมันสิกินได้นี่
เว้าม่วนม่วนติครับเว้าม่วนม่วน
วิคาเซฟ
เชฟครับเชฟ
ครับเชฟ
สวัสดีครับแม่
อือฮึ
ปรุงครับวันนี้
ปรุงครับปรุงปรุง
เอออิหยังก่อนนี่
มาหอยมาหอย
น้ำมันหอยค่ะ
น้ำมันหอยครับนี่ เทหยอดลงไว้น้ำผึ้งเนาะครับเนาะ
อืม ยอดแล้วอำเภอ
อู้ใสแจ๋วแห้ง น้ำผึ้งเดือนหา
เอาค่ะในผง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 ชูรส จะอะไรก็ค่ะ
คนครับบัดนี้ เสียบไผ่เพิ่นบ่ทันมีซ่องเลยครับนี่เดี๋ยวสิเฮ็ดซ่องให้เพิ่นอยู่
ไม่ต้องครับ
คมไผ่ไทยบ้านบากครับจักหน่อยสิเฮ็ดซ่องให้เพิ่นอยู่ครับ
อ๋อ
นี่ครับ
คนบ่ครับนี่
คนนะครับ
คนครับคน
โอ้
คน
คนคน
โหคน
คนคนนะครับ
คน เพิ่นเพิ่นสิใส่ใส่ถุงถุงคนเอานะครับ
อืม ขั้นแล้วก็ขั้นครับ
คือกันเหรอครับขันสมพักนะครับ
อืม
เบิ่งครับโอ้ ไก่ตัวนี้ประมาณ หนึ่งจุดห้าโลครับ
งาน
ปรุงเรียบร้อยแล้วครับ
ผมหน้าตาไว้สิครับ
กินเลยได้บ่นี่
เลยครับที่มัน
แบบเพิ่นก็สิเอาไปเอาไปใส่หม้อหนึ่งบ่ครับบัดนี้
ครับผม แล้วนี่
โอ้ยเพิ่นลืมส่วนผสมหลักเพิ่นว่า
งาน
ใส่น้ำมันโซล่าครับบัดนี้
บ่บ่แม่นอัน
โอ้บ่แม่นครับ
น้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดองครับ
ตาเจ๊จืด จิ๊ด
โอ้ยหลงหลง
<laughs>
สีคือน้ำมันโซล่าบ่ลูก
ว้าย
แช่ขึ้นในเฟซพร้อมนะ ได้
ใส่ครับบัดนี้
ใส่มากกว่ากัน
มักมักไว้ก่อนครับจัก
ครับผม
สองชั่วโมงครับบัดนี้
ครับผม
โดยเชฟโคมไผ่เลยครับ
โอ้โหทุ่มมันบ่สิได้กิน
นะ
บ่ประมาณหนึ่งเขาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่กับ ปรวรรต ชาแนลเช่นเคยครับ มื้อนี้ มากินอึบไก่ครับอยู่ป่าหมูครับ
ข้าวหมูไผ่
ป่าหมูเสียสนครับ
โอเค
ให้เพิ่นครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ มีเมนูอึบไก่ครับ
เพิ่นก็มีช่องเพิ่นอยู่เด้ครับ
ขอบ
ซื้อซื้อช่องหยังเนาะครับ
ช่องไพรสนวงแดงนะครับ ฝากติดตามในเด้อครับ ช่องน้อยๆดอกครับ มีผู้ติดตามน้อยหน่อย
สี่แสนคนบ่ครับ
ฝากติดตามในเด้อครับ เด้อ
ครับบรรยากาศกำลัง กำลังหมักไก่อยู่ครับ หกทุ่มคือสิได้กินอยู่บ่จ๊ะครับ
นะ บ่ฮอดครับบ่ฮอดบ่ฮอดแล้วครับ
มาหอดดอกครับ
อุปกรณ์ได้มาแล้วครับ ภาชนะใส่คือหม้อหนึ่งครับ
ไก่ลงมัน
เอาไก่ลงครับ
มันบีไก่บ่ครับเนี่ย บีไก่ออกดูบ่
บ่
นี่ละของดีครับ
โอเค เอาเลยเลย
ตายครับ
ใส่น้ำมันนี่
น้อยหนึ่ง
เครื่องโจ
เอาเอาตัวดำใช้น้ำเนี่ยครับเนี่ยมันคือบ่นเลย เรียบร้อยครับ
ครับ
ลงลงเตาแล้วครับ
ลงเตา
ต่อครับ
ขั้นตอน
ลงหม้อ
หมออัดฟ้าครับ
หมอลงเตาแล้วครับ
อะไร
ปิดฝาครับอันนี้
เรียงแก๊บนะครับ เรียงแก๊บ
เอาเลี้ยงเลี้ยงแก๊สจักหน่อยครับ
ครับผม
โดยฟืนครับ
อ่ะ
เพิ่นว่าแก๊สนี่นั่นยังว่าพื้นอยู่
เรียงแก๊บน้ำฟืนอยู่
นี่ครับคมไผ่จักหน่อยเพิ่นสิเฮ็ดช่องใหม่อยู่ครับ
งาน
คมไผ่ไทยบ้านบากครับรอติดตามชมนะครับ
ดัง
เรื่องใดเลยครับ แก๊สแก๊สคือมีควันเนาะครับแก๊สแก๊สจังไดคือมีควันเนาะ
แก๊บแก๊บ บานๆครับ
เอาโคกเตียงไว้ครับยานมันเต้นออกครับ
งานครับ
<laughs> ครับบรรยากาศบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เหมือนแน่จักหน่อยมีคนว่า ไต่แมง แมงดานำครับ บ่เห็นหงเลยครับ เห็นแต่ไฟ บ่แม่นทุ่งหน้าไอ้จอนนี่นะครับทุ่งนาไอ้ไผ่สวนครับนี่ บรรยากาศเรือก็มีนะครับเรือเรือเรือครับนี่ จักเรือไผเพิ่นเอามาถิ่มไว้โดนแล้วครับนี่ หัวแล้วบ่จักคือ ผมสงสัยว่ามีห้อยหัวอยู่ครับ เรือจังได๋จะหัวไว้แท้ พลาดแล้วครับเจ้าของเรือบ้าน ผู้เพิ่นเอาไปขี่เหรียญเพิ่นว่าน้ำเข้าครับ เรือหัว โอ้ เอาครับ
ครับสตาร์ทเลยครับ
ควนขึ้นแล้วครับสุกแล้วบ่เสียบ
สู้ครับสู้
สุกแล้วว่าซั่น
ครับผม
ซองมันก่อนครับโอ้สุกอีหลีครับ ได้การนะครับโป้งครับบัดนี้
ผมพวกมัน
ใส่กันห่อนพร้อมครับ
งาน
กันฮ้อนกันฮ้อน
โป้งครับบัดนี้
เอายังมาวางมาวางวะ
เอากะละมังมาแม่
ไปครับไป
ไปแล้วไปแล้วละ
หาที่ว่าง
หาแนวว่างนะครับ สาดสิเปื้อนเพิ่นว่า
แบบมาตรฐานครับ
มามาครับ นะครับ
ซอยเพิ่นได้ซ้ำนี่นะครับ
ไปแล้ว
ม้วนใหม่บ่ครับขวนมันคือขวนม้วนใหม่บ่
เอ้ยไปแล้ว
เขาท่าครับเขาท่าเขาท่า ในเรื่องของเพิ่นอยู่
สุกแล้วครับได้เรื่องแล้วครับ ควันนะครับสงสัยสิไหม้บ่มันคือควันแท้
เยอะผมหมายไว้
ไม่บ่ไม่บ่รุ่นรุ่นรุ่น
โอ้เป็นตาแสบนะครับ
สดน้ำสดน้ำ
โอ้เขาเฮ็ดแนวนี้เนาะครับ
น้ำ
โอ้ย อันนี้ยังไข่ว่าไก่บ่พ่อเหนียว
ทำไมให้โดนมันตบเปื่อยครับ
บ่พ่อหยาบเฮ็ดให้กินวังก่อนบ่เลยกินพ่อ
ซิมก่อนได้บ่ครับนี่
นะครับ
มาเลยครับพี่น้อง
เครื่องในมีบ่เครื่องในมีบ่
สุกแล้วครับ
นี่คือบุดำเลย
ในเรื่องในเรื่อง
เขาครับเขา
แซ่บครับเพิ่นว่า
เขามาเขามา
มาครับพี่น้องกินน้ำกันครับ
แซ่บครับแซ่บ
ออนออน มามา
ครับผมเรียบร้อยครับ
นะครับรอครับ
อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ